กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกับผมอีกแล้วหนึ่งจาก YouTube เกียร์ 8 โกสต์นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มานั่งซุ่มนะครับผมนั่งซุ่มนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็จะมีความเชื่อมโยงกับจุด 2 จุดแรกที่ผมไปนะครับ ก็คือเถียงนาที่มีพระนั่งตั้งอยู่นะครับ แล้วก็จุดเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ที่มันเป็นผมเจองูเจอแสงอะนะครับผมแล้วก็จุดนี้เนี่ยมันจะ ช่วง ระหว่างนาตรงนี้นะครับ มันก็จะ ถัดจากนาตรงนี้ไปนะมันก็จะเป็นป่าแล้วนะครับพี่เพื่อน แล้วจุดนี้มันจะเชื่อมระหว่าง3หมู่บ้านนะครับ คือหมู่บ้านจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ฟากไปอีกนะครับพี่เพื่อนนะ ซึ่งชาวบ้านนะครับได้บอกกล่าวกับผมแบบนี้นะครับว่า เวลาที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขามักจะเจอแสงประหลาดเนี่ยลอยอยู่บริเวณนี้นะครับผมลอยอยู่ตรงบริเวณภายในป่านะครับผมแล้วการที่ชาวบ้านเจอเขาเจอแบบโดยบังเอิญนะครับ ไม่ได้ว่าเฮ้ยเหมือนกับมาเจอแบบมานั่งซุ่มมานั่งอะไรอย่างนี้นะคือบางทีเขาขับรถผ่านไปมาเนี่ยเขาก็มักจะเห็นนะครับพี่เพื่อนเห็นหลายคนมากๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยชาวบ้านบอกว่าถ้าอยากเจอถ้าอยากเห็นนะให้ผมนั่งซุ่มเงียบๆหรือไม่ก็ไม่ต้องเปิดแสงเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรับรองว่าได้เจอแน่นอนนะครับเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเจอกันบ่อยมากนะครับแต่จะเห็นกันเยอะจริงๆก็คือช่วงหน้าฝนนะครับผมหน้าทำนานะครับเพราะว่าเหมือนกับเขาจะมาหากบหาเขียดกินอะไรอย่างนี้นะครับพี่เพื่อนนะก็เดี๋ยวยังไงผมก็ตอนเนี้ยก็เป็นเวลาประมาณ 6:45และเกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะครับบรรยากาศก็ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับพี่เพื่อนนะเดี๋ยวยังไงผมก็จะขอนั่งซุ่มนะครับสังเกตการณ์อยู่ตรงบริเวณนี้ไปก่อนนะครับพี่เพื่อนนะรอแบบมืดๆรอแบบสังเกตการณ์นะครับเพราะว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยมันมืดมากๆนะครับพี่เพื่อนนะแทบจะไม่ค่อยมีชาวบ้านเนี่ยสัญจรไปมาเลยหลังจากพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับพี่เพื่อนโอเคยังไงเดี๋ยวขออนุญาต นั่งสังเกตการณ์ก่อนนะครับพี่เพื่อนนะ อันนี้นะครับพี่เพื่อนก็คือเป็นบริเวณโดยรอบนะครับ คนละฟากกันนะครับ ซึ่ง บรรยากาศจะมืดมากๆนะครับผมเราก็ซุ่มสังเกตการณ์แบบนี้นะครับพี่เพื่อนนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าฝนเหมือนจะรินๆแล้วนะพี่เพื่อนนะครับผม พี่เพื่อนครับตอนนี้บรรยากาศก็มืดแล้วนะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับพี่เพื่อน ตรงบริเวณนี้นะ ก็คือเป็น ลำห้วยนะครับพี่เพื่อนนะ เป็นลำห้วยนะครับผม แต่ผมคือไม่อยากจะเปิดไฟบ่อยมากนะครับพี่เพื่อนก็คือ เฮ้ยมันเสียงปลาฮุบนะครับ แล้ว ตอนนี้นะคือ พยายามส่องนะครับ พยายามส่อง ไป แบบรอบๆบริเวณนะครับดูว่ามีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่านะครับพี่เพื่อนนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นสะพานเป็นถนนนะครับที่ชาวบ้านเขาสัญจรไปทำไร่ทำนานะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงขอให้ฟ้ามืดกว่านี้ก่อนนะครับพี่เพื่อนนะ พี่เพื่อนครับ อะไรแสงอะไรลอยอยู่ตรงเลาะไม้อะไรแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยลอยอยู่เหนือยอดไม้อะ เอ้า หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เหมือนมันลอยมาตรงยอดไม้เลยแล้วหายไปพี่เพื่อน เฮ้ยหลอนวะ โคตรหลอนเลย มืดตึ๊บเลยนะพี่เพื่อนนะ เนี่ยพอมาถึงปลายไม้ตรงบริเวณเนี่ยหายไปเลยอะ เฮ้ย หายไปไหนวะ เดี๋ยว เนี่ย พอมาถึงนี่หายไปเลย เฮ้ยหลอนวะ พี่เพื่อนครับ เมื่อกี้แสงมัน ลอยมาหลังตรงนี้แล้วมันหายไปอ่ะเดี๋ยวผมว่าจะพาพี่ๆเพื่อนนะครับ เดินเข้ามาสำรวจหน่อยว่ามีเหตุการณ์อะไรผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่าแสงมันลอยมาสูงมากนะพี่เพื่อน เฮ้ย เนี่ย เฮ้ยหลอนวะ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ลอยมาตรงปลายไม้นี่แล้วก็หายไปเลยอ่ะ ไม่รู้มันมีอะไรตรงแถวๆนี้หรือเปล่าอ่ะ คืองงมากอ่ะอันนี้ผมใช้ไฟแบบสูงๆเลยนะพี่เพื่อนนะ เฮ้ยแปลกอ่ะ แปลกมาก เฮ้ย เนี่ย มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือเมื่อกี้มันลอยลิบกิ่งไม้มาเลยอ่ะพี่เพื่อน โอ้ย หลอนวะ เจอคือเจอเลยนะเห็นคือเห็นเลยนะ มาหากินปลาแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ย หลอนมากเลย โอเคพี่เพื่อน ขออนุญาตสำรวจสักพักหนึ่งนะครับ โอ้พี่เพื่อนครับ คือผมงงมากอะ แล้วหมาเหมือนหมาในหมู่บ้านมันจะเห่าด้วยตอนเนี้ย นะครับ คือมันลอยลิ้วต้นไม้มาเลยพี่เพื่อนโอ้โหใจสั่นนะครับโอเคเดี๋ยวออกไปตรงจุดซุ่มก่อนนะพี่เพื่อนนะเพราะว่าผมเข้ามาหาดูแล้วมันไม่มีเลยมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยอะนะครับพี่เพื่อนนะไป พี่เพื่อนครับ เนี่ยตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินมาจนณเวลานี้ยังไม่มีชาวบ้านสักคนวิ่งไปมาเลยนะครับ ผมก็เมื่อกี้หลังจากที่เดินเข้าไปดูเดินออกมามาซุ่มรอเนี่ยคือพยายามปิดไฟแล้วก็มองไปบริเวณโดยรอบนะครับ แต่ตอนนี้แสงมันหายแต่คือผมงงมากคือหายไปตรงยอดไม้แล้วหายไปเลย นี่แหละผมงงตรงนี้แหละพี่เพื่อน มันฉงนมากอะแล้วพอเดินเข้าไปดูมันไม่มีนะครับพี่เพื่อนนะแต่เสียงกบเสียงเขียดตอนเนี้ย ร้องระงมเลยนะครับ โอ้โหเฮ้ยเสียงอะไรวะ มีไหม ร้อนมาก โอเคเดี๋ยว ยังไงผมขอสังเกตการณ์สักพักหนึ่งก่อนนะพี่เพื่อนนะถ้าเจอแสงหรือเจออะไรผิดปกติผมจะรีบเปิดกล้องให้พี่เพื่อนได้ รับชมกันนะครับพี่เพื่อนนะ พี่เพื่อนครับ เมื่อกี้ระหว่างที่ผมซุ่มดู เดี๋ยว มันเหมือนมีแสงแป๊บนึงนะ แสงอะไรวะเดี๋ยว อุ้ยมืด ไม่กล้าเดินเลยอะ อันนี้เป็นแสงไฟหน้ารถผมนะมันคนละแบบกันนะพี่เพื่อนนะอันนี้เป็นแสงไฟหน้ารถผมนะ แต่ไฟจริงๆมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยว ค่อยๆเดินก่อน ลอยไปนู่นแล้วลอยไปนู่นแล้ว ลอยไปนู่นแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่หรอก เอ้ยเดี๋ยว จะปิดไฟก่อน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหายไปไหนเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยลอยขึ้นยอดไม้อีกแล้ว ชิบหายแล้วเดี๋ยว ตามไปก่อนตามไปก่อน ไป ตามไปก่อน ต้องส่องทางพี่เพื่อน เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว มันมีลำห้วยไงพี่เพื่อนแป๊บนึงนะ ต้องส่องทางพี่เพื่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกลัวเหยียบงู เฮ้ย มันเหมือนมันรู้ผมตามมันหรือเปล่าวะมันเห็นแสงไฟผม เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันลอยไปไกลมากแล้วอะ เดี๋ยว เนี่ยมันเหมือนมันจะลอยวกวกกลับไปต้นไม้ต้นเดิมเปล่า เฮ้ยเหยียบอะไรวะ เฮ้ย เหี้ย นี่เป็นฝายนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน เอาหาย หายไปไหนแล้ววะ เอา ไม่มีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว พยายามส่องหาอยู่ ไม่มีแล้ว เฮ้ย หายไปได้ไงวะ เฮ้ย หายไปได้ไงวะ หายไปได้ไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ต้องระวังนะพี่เพื่อนนะเดี๋ยวตกลงไปนะครับผม เป็นฝายนะครับ เนี่ยมันลอยหายเข้าไปตรงนู้นอะ โอ้ย ร้อนว่ะ โอเคเดี๋ยว ออกไปจุดตั้งหลักก่อนดีกว่านะครับพี่เพื่อน หลอนมากเลย พี่เพื่อนครับ เมื่อกี้เดินตามเข้าไปถึงตรงฝายแล้วแสงมันหายไปอ่ะผมไม่แน่ใจว่า มันหายไปยังไงนะครับพี่เพื่อนๆนะ แต่ตอนนี้ผมเดินออกมากลับไปรอที่หน้ารถนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะไฟตรงนี้คือเป็นไฟหน้ารถนะครับพี่เพื่อนนะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือไฟหน้ารถนะครับมันจะอยู่กระพริบอยู่แค่ตรงนี้นะ แต่ผมงงไงว่า มันหายไปได้ยังไงนะครับ ไอ้ถ้าปิดไฟปุ๊บมืดตึ๊บเลยนะพี่เพื่อนนะ มืดไปหมดเลยนะ แต่ว่ากล้อง iPhone มันอาจจะมีแสงสว่างมีอะไรอย่างนี้นะครับพี่เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่กล้าเปิดไฟแรงไงพี่เพื่อน เฮ้ย หลอน หลอนแล้วตอนมันลอยมาตรงกิ่งไม้ตรงนี้แล้วอะ โอเคเดี๋ยวขอยืนทำสติแป๊บนึงนะพี่เพื่อนนะตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว พี่เพื่อน พี่เพื่อนครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยมันตื้อเลย มันเหมือนมันจะลอยกลับไปตรงต้นไม้เดี๋ยวก่อน มันเหมือนมันลอยวนมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอฝั่งนี้น่าจะเป็นหิ่งห้อยนะ เอ้ามันสีเหลืองกับสีแดงเอาชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันหลอนว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมซูมสุดเลยนะพี่เพื่อนๆนะ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยๆตามก่อนแป๊บ ขอดูทางก่อนนะพี่เพื่อนนะ เฮ้ยมันลอยเข้าป่าเดี๋ยวลอยเข้าป่า ลอยเข้าไปในป่าแล้ว เอ้าหายเดี๋ยวหายอีกแล้ว หายอีกแล้ว อยู่ไหม อยู่มันเหมือนมันลงไปกินอะไรในเดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ทางของเราโอ้ยเลย เอาหาย เฮ้ยลอยเข้าป่าจริงๆอะพี่เพื่อน ไม่กล้าใช้ไฟกลัวมันเห็นไง หายไปแล้วอะ เนี่ยกลับมาหลังต้นไม้ต้นเนี้ย สุดๆเลยร้อนมาก เดี๋ยว อุ้ย เนี่ยเมื่อกี้มันลอยเข้าโซนเนี้ยพี่เพื่อน ตรงนี้เลย เนี่ยมันเหมือนกับก้มมากินปลาตรงบริเวณเนี้ยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ลอยละเลี้ยวละเลี้ยวกลับมาเนี่ย เนี่ยแล้วก็หายเข้าป่าไปตรงนู้นน่ะ เฮ้ย โอ้โห ร้อนว่ะ เดี๋ยว มันเหมือนกับมันลอยมาตรงนี้แล้วลงนี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่เพื่อนนะ เฮ้ยปิดไฟก่อนดิ เผื่อเจอ มืดตึ๊บเลยนะครับ ไม่มี ทุกอย่างเงียบหมด เงียบกิ๊บเลย เงียบ เงียบไปหมดเลยนะครับ โอ้ยโอเค เอางี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้ไปมันเป็นชายป่าแล้วอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อย นะครับมันเป็นหนองน้ำมันข้ามไปไม่ได้แล้วอะแล้วมันมาหากินอะไรแถวหนองนี่วะ โอ้โห เนี่ย เฮ้ย แล้วมันลอยเหมือนลอยหายเข้าป่าทางนี้หรือเปล่าหรือทางนู้นผม เฮ้ย โอ้ยหลอนว่ะพี่เพื่อน โคตรหลอนเลย ดู เฮ้ย พี่ๆเพื่อนครับ ใจตอนเนี้ย คือใจผมหลุดสติหลุดใจหลุดไปตั้งแต่ตอนที่มันลอยบนต้นไม้แล้วพี่เพื่อนนะครับ มันลอยได้ไงบนต้นไม้แบบโอ้โหลอยมาสูงมากเลยพี่เพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ขออนุญาต ถอยก่อนดีกว่านะครับ มันไม่ไหวแล้วพี่เพื่อนนะครับผมมันไม่ไหวจริงๆนะครับผม พบกันใหม่ EP หน้าจะเป็นที่ไหนนะพี่เพื่อนนะ ขออภัยจริงๆนะที่แบบเดินตามแบบคือเราก็ต้องห่วงความปลอดภัยของเราด้วยอ่ะพี่เพื่อนนะโอเคครับยังไงฝากพี่เพื่อนทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่เพื่อนขอบคุณพี่เพื่อนทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ